ครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ อยู่ที่ ตำบลท่าแร่ เขตชุมชนท่าแร่ริมฝั่งหนองหาน จังหวัดสกลนคร มาถ่ายทำคลิปบรรยากาศ สุดสวยของ ริมฝั่งหนองหานฝั่งทางด้านทิศเหนือของจังหวัดสกลนคร นะครับ ผมมาอยู่ที่ศาลา พักริมน้ำหนองหาน ในขณะนี้ นี่คือบรรยากาศรอบๆหนองหานจังหวัดสกลนคร ยังอยู่ในระหว่าง แดด นะครับ ทั้งแดดทั้งฝน มา บรรยากาศ รอบๆนะครับ หลังเขตเทศบาล ท่าแร่ โครงการพัฒนาพื้นที่ชมธรรมชาติเทศบาลตำบลท่าแร่ ถนนเลียบหนองหาน นำ ท่านผู้ชมนะครับมาชม หนองหาน ในช่วง ระหว่างเวลา 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมง นะครับบ่ายโมงกว่าๆเกือบ2 โมง บรรยากาศยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมีฝนตกลิน ลงมาแล้วพี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศหนองหาน จังหวัดสกลนครนะครับ ทางด้านทิศเหนือของจังหวัดสกลนคร ซึ่งตรงกันข้ามกับจังหวัดทางทิศตะวันทางทิศใต้ของสกลนครก็คือ เทศบาลตำบลท่าแร่นะครับ โอ้ยหนองน้ำ หนองน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ทะเลน้ำจืด ภาคอีสานเฮา ทะเลน้ำจืด นะครับ ตำนานหนองหาน <laughs> จังหวัดสกลนครสกลนครคือเมืองทั้งสิ้นหรือนครทั้งสิ้น ตำนานผาแดงนางไอ่นะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้สบายอกสบายใจสบายตานะครับได้เห็นท้องทุ่งได้เห็น หนองน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันออก นะครับ ด้านนี้เป็นทิศใต้ อยู่ ทางฝั่งของตัวจังหวัดสกลนคร ท่านจะเห็น ทิวเขาภูพานนิดๆนะครับเนื่องจากว่า มีฟ้ามีฝนกำลังตกนะครับ ทำให้ไม่ค่อยเห็น ภูพานที่รักได้ ให้มองเห็นแต่บรรยากาศสภาพของน้ำหนองหานนะครับนี่คือทางทิศใต้ นะครับ เราเลี้ยวๆมองไปทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับนี่คือทิศตะวันตก ของจังหวัดสกลนคร แถวแถว ไปทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ เลียบริมฝั่งหนองหานเรา ฝนตกแล้วบางส่วนนะครับ แถวแถวเทศบาลตำบลท่าแร่แต่ว่า ตกยังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ นี่คือบรรยากาศทางทิศตะวันตก ของจังหวัดสกลนคร ซึ่งพิกัดผมอยู่ที่เทศบาลตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร นะครับ นี่คือทางทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือ ซึ่ง เป็นถนนผ่านระหว่างสกลนครนครพนม นะครับอันนี้เป็นถนนเลียบคลองเลียบหนองหาน นะครับแต่ไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวเขตเทศบาลท่าแร่ นะครับ อันนี้เป็นศาลาพักผ่อนหย่อนกายสำหรับ ท่านที่ต้องการ มาพักผ่อนหย่อนกายสร้างบรรยากาศพักผ่อนชมทิวทัศน์ หนองหานของเรา นะครับ ท่าน มาจังหวัดสกลนคร นะครับ ถ้ามาทางจังหวัดนครพนมสกลนคร นครพนม พบกับอุทยานบัวนะครับอุทยานบัวแล้วก็มาเทศบาลตำบลท่าแร่ ซึ่งท่าแร่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีก ที่หนึ่งนะครับหลายๆท่านคงรู้จักกันดีท่าแร่ <laughs> นะครับ เป็นศูนย์รวมคริสตจักรที่ใหญ่ในภาคอีสานก็ว่าได้นะครับท่าแร่ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ โดยรวมๆให้ท่านผู้ชม แฟนๆสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก ได้ชมกันนะครับ เห็นบรรยากาศ เห็นน้ำหนองหาน เห็นสภาพนะครับต่างๆแล้วก็ มีความสุขนะครับ ฝนเลยดงแล้วนะครับฝนตกแล้วฝนตกแล้ว นะครับ ไม่มองไม่เห็น ฝั่ง ภูพานแล้วนะครับเพราะว่า ฝน เราอาจจะเห็น ตรงที่อยู่กลางหนองหานตรงนี้นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเกาะกลางของหนองหานนะครับที่เราเห็น เงาตะคุ่มตะคุ่มยาวๆทอดไป แล้วก็มี ส่วนเกาะแก่งต่างๆนะครับ ส่วนดอนสวรรค์ ดอนสวรรค์ ดอนนั้นอยู่กลางหนองหานนะครับนู่นนะครับ <laughs> มองไม่เห็นแล้ว ต้องไปที่ทางด้านทิศตะวันออก นะครับ และถ่ายทำมาทางด้านทิศตะวันตก หรือไปที่เขตเทศบาลเมืองสกลนครนะครับ ไปแถวสระพังทองไปแถวสวนสมเด็จ พระศรีนครินทร์นะครับ เราจะสามารถ อยู่ใกล้ๆมองเห็น นะครับ ดอนสวรรค์ อันนี้น่าจะเป็นดอนเกาะลังกาเป็นดอนขาม นะครับ ดอนตะโงะดอนกะเลน <laughs> ดอนเชียงคูนอย่างนี้นะครับ ดอนเชียงบานอย่างนี้นะครับ เนี่ย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ ได้มีโอกาส ผ่านไปผ่านมา สกลนครนครพนม นะครับ สกลนครนครพนมทางด้าน สี่แยก ถ้าท่านมาจากทางอุดรนะครับหรือว่าทางกาฬสินธุ์ มาถึงสี่แยกบ้านธาตุก็มาเข้านครพนม นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอันแรกก็คือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครและอุทยานบัวนะครับ สกลนครแล้วก็มาสู่ชุมชนท่าแร่ นะครับ สามารถที่จะ เข้ามาชม นะครับบรรยากาศพี่น้องชุมชนชาวท่าแร่และเข้ามาดูบรรยากาศ นะครับหนองหาน บริเวณที่ อีตานุ่มสหกรณ์กำลังถ่ายทำให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมกันอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่คือ ถนนเลียบ ฝั่งหนองหาน ด้านทิศใต้ ที่อยู่ในชุมชนท่าแร่ริมฝั่งหนองหานนะครับ ท่านสามารถมาพักผ่อนหย่อนกาย โดยเฉพาะหน้าร้อนนะครับโอ้มา พักผ่อนหย่อนกาย เลยจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะครับมาได้มีศาลาให้ท่านได้พัก ตลอดเวลานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้ฉากนี้ คงจะสร้างความเพลิดเพลินสร้างความสุข ให้กับท่านผู้ชมแฟนๆสวนต้นไม้น้องโพนี่นะครับ ขออนุญาต จากลาและจบการ ถ่ายทำ คลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ